ชู่นะไว้ล้างมือนะคะ มีอ่างล้างมือไหมเนี่ย นี่ไงค่ะอ่างล้างมือ ไหนดูซิตรงนี้คืออะไร โอ้ตรงนี้น่ากลัวมากเลยค่ะ เราอยู่ตรงนี้ดีกว่าเนาะ ลื่นเลยค่ะ ลื่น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  นี่ค่ะ หัวทิ่มเลย หัวทิ่ม นี่ค่ะ นี่เราจะมาเต้นกัน อุ้ยทุกคนคะดูสิคะมีอึด้วย นี่ฉี่นะคะอันนี้น้ำที่ยังไม่ได้อะไร ยังไม่ อันนี้น้ำที่แบบ ยังไม่ได้มีคนมาอึนะคะ ใช่ไหมดูก่อนนะคะ เอาไม่ใช่ค่ะ